สวัสดีไม่ค้างอ่ะ
ค้างเหรอ ได้ยัง นะ เอาง่วงชิบเป่ง วันนี้ไปทำอะไรมา
ไปเล็มผม
<laughs> พี่ต๊อกสวัสดีครับ ไหนลอง หูยอะไรพี่กวาง วันนี้ครบรอบ4 ปีเขาจะมาแบบ Happy Birthday Baby หน่อย
อืม
หน้าเงาเงาพี่กวางบอกหน้าเงาหน้าใครอ่ะ
หน้ากัน
อ๋อ อาบน้ำแล้วเหรอ
อาบน้ำเสร็จแล้วทุกอย่าง
หน้าใสเกิน
นี่ไงพี่กวาง ก็ไม่ก็เหมือนเดิมนะไม่สั้นมากแค่เป็นทรงขึ้นกว่าเดิม
แต่ข้างหน้าเหมือนไม่ได้เอาออกอะ
ช่วยได้ไม่เอาออก
เออแต่ข้างๆอ่ะโอเค สั้นลงละ ไหน มีอะไรจะบอกเบบีไหม
ก็4 ปีใช่ไหมครับก็ตัวผม
ว้ายว้าว มากันหมด
เสื้อคอไม่กว้าง อุ๊ย
พี่เลโอ <laughs> พี่ศักดิ์
คิดถึงน้องเรโอ คิดถึงน้องเรโอจังเลยครับ อ้าวก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ4 ปีนะครับก็ เร็วเหมือนกันเร็วมากๆแบบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังแบบว่าเบบีก็ยังแบบว่า support เราสองคนน่ารักมากๆวันนี้ก็ได้เข้าแบบไปดูในแท็กด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้เห็นนะครับ
เออ ตั้งแต่เช้าแล้วอะวันเนี้ย
ใช่
เออ แต่วันนี้ฉันตื่นสายอะเห็นก็เลยมาช้า
กันตื่นเช้าเพราะว่าเขานัดตัดผมเช้า
อ๋อเหรอ เออก็ว่าทำเช้าจังวะ
อืม
เออ Happy Birthday นะคะเบบี4 ขวบแล้ว4 ขวบนี่ประมาณอนุบาลอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยเพื่อนมาไอเต้มา
ไหนลากเต้เข้ามาปะปี
ไหนได้ปะ
ได้ แต่ปะปีพูดให้เสร็จก่อนแล้วปะปีค่อยลาก
เออ ก็ขอบคุณเบบีทุกคนนะครับ4 ปี ที่ปี2 ปีหลังเนี่ยเร็วมากเลยเนาะเพราะเราแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรเฉย
4 ปีคือสองคือเหมือนแบบเราเจอเขาแค่2 ปีแล้วอีก2 ปีเหมือนเราไม่ได้เจอกันอะ
ๆอืม
ก็เลย เอออยากแบบเออ อยากกลับไปเจอเหมือนเดิมที่แบบได้เจอทุกอาทิตย์มั้งเนาะ แล้วก็ แบบได้ไปต่างประเทศได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึงตอนนั้นเนี่ยอยากทำงานเยอะๆเพราะตอนนั้นก็สนุกมากแล้วก็ได้เจอทุกคนมันก็เหมือนแบบ ก็เหนื่อยแต่ก็มีความสุขอะแต่ตอนนี้ก็ ชีวิตก็ว่างๆไม่ค่อยได้ทำอะไรช่วงนี้เราเพิ่งเปิดกล้องรับมีก็เลยเหมือนแบบ อีกแป๊บนึงเราคงได้เจอกันแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
อยากให้ทุกอย่างมันหายไวๆเหมือนกัน ความรู้สึกมันนานกว่านั้นไหนลองขอบคุณกันละกันอ้าวพี่กวาง
ขอบคุณ
พี่กวางชงว่ะ <laughs>
ขอบคุณที่ วันนั้นตอนไปถ่ายน็อตมีเขาถ่ายเสร็จแล้วแต่เขาก็ยังไม่กลับเลยยังอยู่เล่นต่อที่กองนะครับ เหมือนให้กำลังใจ
กันเหรอ
อืมก็ที่ปะปียังไม่กลับไงที่กลับมืด
อ๋อ ก็เสร็จประมาณ5 โมงกับประมาณ2 ทุ่ม
อืม
ใช่แต่ก็ เราก็เอาจริงๆเราก็คิดถึงทีมงานด้วยแหละทีมงานก็น่าจะเหนื่อยกันมากๆกับวันนั้นนะ
อืมพอเป็น
ว่ากี่โมงโมงถึงกี่โมงพูดไปสิ
ห้อง เที่ยงคืน
ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ มาถึงกอง6 โมง
6 โมงถึงเที่ยงคืนชิบหาย บ้าละ ไหนไหนลองช่วยเต้สิมันยังอยู่ปะเนี่ย เป็นไปแล้วอะไม่รู้รับเปล่า
เขาไม่หลับหรอกกันหรอ
เนาะ กัดแขนแล้วเป็นไง แขนเขียวจ้ะอยากให้ดูมาก อันนั้นนะอันนั้นนะนะนะเก็บความรู้สึกเก่งไหมวันเนี้ย
อุ๊ย
กูเพิ่งฟื้นเพราะว่าตุยจาก
เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม
โอเค
จะ คิดอะไรอยู่ไหม เพราะฉันเองที่เพียงความรู้สึกเก่งเกินไป
เราเพราะมาก
อะไรนะโกหก
แล้วทำอะไรกันวันนี้ถ่ายละครเหรอ
ถ่ายแล้วเขาถ่ายอะไรเราวันนี้หยุด
ไม่ได้ถ่ายวันนี้ดิเพื่อนเพื่อหัดถึงอาทิตย์นุ่น
คิดถึงจังเลย
เพื่อนเอาจริงๆวันเนี้ย สระผมยัง
กูตุยไงนอนหลับเพิ่งตื่นเนี่ย
อืมกูตุยเหมือนมึงเลยวันเนี้ย
ทำไม ตุยใช่ปะใครขึ้นใช่ปะ
อ๋อวันนี้ไปด้วยกันนี่
เสลียง อะไรนะครับ
อืม
เสลียงไม่ตุยเหรอครับตอนฉีด
เป็นไม่ตุยแต่ว่าเป็นแบบว่าเหมือนง่วงนอนตลอดเวลา
อ่าโอเคนะแล้วกระเป๋าที่จะเอาเท่าไหร่นะที่จะให้ซื้อให้วันเกิด หารกันไหมเพื่อน
หึ
เขา request แล้วเหรอ
เขา request แล้วกูเพิ่งรู้ชื่อมา
ไม่มีอันใหม่แล้วปอปีเดี๋ยวจะส่งให้ดูอยากได้อันใหม่
อะไรอ่ะ
หารกันไหมเพราะคนเดียวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เคลลี่แล้วเหรอ
ไม่ใช่มีอันใหม่อยากออกจากไลน์แล้วไปส่งให้เห็นภาพก่อนเลย
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆคุยก่อน
อืม
เต้
ครับแล้ววันนี้วันเกิดอะไรวันเกิดเบบีเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่เบบีครบรอบ4 ปีไหนลองพูดสิไหนเต้ลองอวยพรดิ
โอ้ยขอบคุณเบบีนะครับ ได้
ที่อะไร
ขอบคุณเบบีที่อยู่กับ offgun มานานที่น่ารักกับ
นี่
ขอบคุณที่ เป็นพันธมิตร กับบ้านผมด้วย
อืม นีโอ
แค่นี้เหรอ นีโอก็มาเหรอ
นีโอก็ดีเอิร์ธก็มานีโอก็มา
ไหนวะ เอาขึ้นมาไหม
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
มันได้กี่คน
เอาใครดีอะเอาดิเอามันได้4
มันได้
คนอะ
เอา ก็เอาค่อยๆผัดมาไหม
เอานีโอมาก่อนนะ
อืม
แล้วสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนอยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านครับ
แล้วทำไมถึงมีสติกเกอร์ข้างหลังไม่เคยเห็นเลย
ห้องน้องพิมพ์ไง
อ๋อโอเค เหงา
ไหนอะ นีโอเหรอ
ไว้ก็มา
นีโอออกไปแล้วปะไม่เห็นแล้วอะ
ไว้ก็มา
ชวนไอชวนดีเอิร์ธไหม
ลองดีเอิร์ธก่อนนะ
จะเลี้ยง cover เพลงพี่ได้ไหมครับ cover กับออฟคนได้ไหม
ได้ สิ
ร้องได้
ได้
ให้เขาได้เพลงไปก่อน
อันน่ะ
อยู่ไหนอะบ้านเหรอ
สวัสดีครับ
ดีเอิร์ธ
คอฟช
ทำอะไรอยู่อะ
กินข้าวอยู่แล้วก็ดู
ทำอะไรอยู่อะ
กระหายเหล้า
อืม
โอ้โจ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 
เกือบเอ้ย
เลิก tie-in ให้เพื่อนผมได้ปะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เอาหน่อย
แต่วันนั้นตอนแรกกลัวมาก
อย่า tie-in ให้เพื่อนผม
กลัวไม่รู้จะคุยอะไรกับบิว
เอาเหรอทำไมอ่ะ
พอมาถึงปุ๊บโอ้โหบิวกินไปทำงานสายเลยคุยไม่หยุด
ใช่ก็ตอนแรกที่มึงไงก่อนเข้าบ้านไงมึงก็บอกว่า ไม่รู้เข้าไปอ่ะกูจะคุยกับใครดีโอ้โหไม่สนิทสักคน แล้วเป็นไง
โอ้โห โอ้โห
หยุดปะเขาหยุดบ้างปะ
โอ้ my god
เจอกันเปิดเข้าไปก็คือมีพี่เจ
พูดไม่หยุด
บ่อย
บ่อยใช่ไหมครับ แล้วเราไม่ได้อยู่นอนด้วยกันใช่ไหมเพราะ
ใช่กันยังอยู่พูดบ้างเพราะว่า
มีซีซั่นสองมีไหมซีซั่นสอง
มีอยู่วันหนึ่งอ่ะไม่ไหวกันก็เลยเพลียๆกันตอนที่เขา อะไรวะ เขาไปมีอะไรแลบกันกันก็คือหลับเลยตอนนั้นนะ
หรอแล้วออก
ไอ้แกรู้สึกเหนื่อยตอนวันที่เท่าไหร่กัน
อ๋อ
วันที่3อ่ะหรือวันที่2
ของเอิร์ธวันที่ห้า
สอง
แต่คุณผู้ชายดูไม่ค่อยใช่วันที่ห้าดูเหมือนแบบทุกคนพอเล่นมุกอะไรกันทุกคนก็เหรอพี่อะ
ของกัน สอง
มันยมไปหมดแล้วคือ
เริ่มแบบ เริ่มปล่อยเลยตามเลยแล้วอะพอวันที่5
รู้ป่ะ
อะไรนะ
แล้วเวลาไอ้กันอยู่ในกองอ่ะตอนถ่ายละครถ่ายซีรีส์อ่ะน้องเขาดูทั้งวันนะน้องเขาแบบติดตามยิ่งกว่า
อืม
AF นะ
อืม
จริงเหรอน้องการน่ารักจังเลย
ไม่
ถามพี่กวางดิพี่
ดูเอ๊ะ
แล้ว
กวางคือแบบตลอดเลยอะ
คุณผู้ชายดูแลสัตว์เลี้ยงดีไหมตอนสัตว์เลี้ยงอยู่
อ้าวถามน้องกันก่อนดีกว่าว่าดีหรือไม่ดี
ดูแล ดูแลดีแบบถามตลอดนู่นนี่นั่น
อ่า
ตอนกันยังไม่นอนเอิร์ธก็อยู่ข้างล่างเป็นเพื่อน
อ่า
อืม
อืม
ทำอะไรกันเหรออยู่ข้างล่างอะ
เอาพี่ออฟฝากมา
ทำอะไรกันเหรอ บอกหน่อย
คุยว่าพรุ่งนี้ทำอะไรดีจะตบมุกกับลีโอยังไงดี
คุย เล่นกีตาร์
อืม
เออ
อืมจริงใจจริงใจแหละเอิร์ธจริงใจกับกูมากเลย
อืม
จะหาเขาเรียกว่าอะไรประเพณีไทยๆอะไรมาเล่น
อืม
<laughs> คืออะไรวะอันนี้ไทย
คือน้องกันอ่ะชอบแบบว่า
ไม่ก็ แกชอบชวนเล่นอะไรรู้ป่ะปะปี
ชอบแบบหาพวกการละเล่นไทยๆเอามา
เออ
แกชอบชวนแบบว่าอ่ะเล่น
เล่นที่บ้านใช่ใน safe house
ปลาเป็นปลาตายซ่อนแอบดีนู่นอีนี่แล้วก็มีใครไว้บอกเออน้องกันเขาชอบหาการเล่นไทยๆมาเล่นนะ
เอ อ เออ
แต่
เจ้ากลัวบินไงพี่ออฟ
ตอน ใช่
เออที่แบบว่า ปลาเป็นปลาตายเขาจะมีชื่อภาษาอังกฤษของเขาอีกทีหนึ่งครับ
เหรอ
จริงเหรอ
อืม มันจะ
Fish alive Fish die
ได้ ชวนไอ้ลุกเล่นป่ะ
แบบเล่นเกมอะไรนะ
ใช่ พี่เจนนี่ปาหนันมาบอกว่าหวงหวงหวง
ห่วงอะไรครับพี่เจนนี่
เพราะสัตว์เลี้ยง อยู่กับลุกลุกดูแลสัตว์เลี้ยงดีเหมือนกันใช่ไหม
ดู
อ๋อ
พี่เห็นที่อันที่ลุกให้ลูกบอลสัตว์เลี้ยงตอนที่อยู่ในน้ำอ่ะ
ดูแลสัตว์ อ๋อ
เออมันเกินไปเนอะบางทีเนอะ
ลูกบอล อ๋อลิงชิงบอล
จริงๆบอล
เออ
อ๋อ
อืม
มันไม่ใช่เกมแล้วมันแทบจะไม่ใช่เกมแล้ว
แต่ว่า ตอน ตอนที่เล่นแบบปก
ไม่แต่อันนั้นไม่ได้เหรียญใช่ไหมอันนั้นไม่ได้เหรียญใช่ไหม
เลยแต่ว่าตอนถ้าได้เหรียญลุกจะ เครียด
เออลุกเวลาเล่นเกมลุกจริงจังมากแบบสายตาเอยแบบท่าทางคือแบบน่ากลัวมากลุกอะ
สายตามันโกหกไม่เป็นเลย
เนอะ เขาแบบฝรั่งก็อย่างเงี้ยแหละ
ก็ตอนที่กันเป็นหมาป่า ก็น่าจะจัดการลุกคนแรกกันไม่รู้ว่าลุกมันจะหู หืมไม่เชื่อกันขนาดนั้นบอกเป็นแน่ผมดูความรู้สึกอืม
จริงเหรอ
ใช่เพราะมีครั้งหนึ่งที่ลุกเป็นหมาป่าแล้วกูเหมือนแบบกูไม่ได้รู้จริงหรอกกูแค่พูดไปมั่วลุกเป็นหมาป่าได้เลยทำไมถึงคิดว่าผมเป็นหมาป่าครับ
<laughs>
กูไม่คิดก็ได้ลุกไม่คิดก็ได้ลุกไม่ใช่กูกลัวเลย ทำไมอ่ะทำไมผมเป็นหมาป่ายังไงอ่ะ
อืม
น่าสงสาร
เออ
โหดมากไหนเอิร์ธอวยพรอวยพร
น่าสงสารอะไรน่าสงสารตัวเองก่อนไหม ครับ
อวยพรเบบีหน่อย
โอ
4 ปีวันนี้ครบรอบ4
้
ปี
โอเค ก็ ยินดีด้วยนะครับที่เบบีครบรอบ4 ปีแล้วก็ขอบคุณแทนพี่ออฟน้องกันด้วยนะครับที่คอย support เขาสองคนโดยมาตลอดนะครับก็ขอให้
มาโดยตลอด
ทางการปะทางการปะ <laughs>
อืม
ก็ขอให้ทุกๆคน เอ็นดูแล้วก็รักน้องกันกับพี่ออฟเป็นนานๆนะครับ
นะคะเย่
นี่
ขอให้จะแก่แค่ไหนก็ยังเป็นเบบีตลอดไปนะ
ฝาก
เออ
ใช่ครับ อ่ะน้องเขาอะไรเนี่ย
เริ่ม น้องเขามีฟิลเตอร์ละเทพแห่งฟิลเตอร์
อืม
แล้วเพื่อนที่ไปขี่มอเตอร์ไซค์กับสัตว์เลี้ยงอันนั้นคือ ถามจริงๆว่า
เออ
stand-in หรือว่าต้องขี่จริงหรือต้อง ที่ไปขี่มอเตอร์ไซค์วิบากอะไรกันนั่นนะ
ก็ไป
ขี่จริงดิ
จริงด้วย แต่ว่า
แล้วมันต้องมีตีลังกาผาดโผนอะไรไหม
โอ้ยถ้าตีลังกาก็คงไม่ถึงกันเพราะว่าขนาดมอไซค์กันยังข้ามค่อมจะไม่ถึงเลยคนเขาขี่มอไซค์
เออน่ารัก
เขา
แล้วการขี่สี่ล้อไหมครับหรือสองล้อ <laughs> มีล้อเสริมไหม
สองล้อแต่ว่าเขาขี่มอไซค์กันเขาคนอื่นอ่ะม่อนปะปีทุกคนเขาจะมีการยืนก็คือที่จริงมันต้องยืนแบบจุดศูนย์กลางยืนตรงกลางที่ใช้สองขาแต่กันต้องใช้ขาเดียวเพราะขากันถ้าใช้สองขาขาไม่ถึงต้องเอียงมาข้างหนึ่ง
เป็นไงเลิศมาก
น่ารัก เลิศ
อืม
น้องเขาเลยต้องไปขี่ KSR คันเล็ก
เอ็นดูนะ
ต้องสั่งทำใหม่ไหมต้องการสั่งทำ
อืม
แล้ว
ใหม่ไหม
ตอนที่กูไปขี่ใช่ปะ กูคว่ำปุ๊บน้องเขา เลิกเลยจ้ะเลิกคันใหญ่จ้ะบอกว่าการขอคันเล็กได้ไหม
เออกลัวใช่ไหม
ใช่ว่าที่บอกว่า
ก็พอเห็นพอเห็นว่าปะปีคว่ำใช่ป่ะแล้วมันแบบว่าปะปีไปคว่ำตรงไกลมากเหมือนกันแล้วกันก็หันไปบอกพี่
พอความเสร็จสัตว์เลี้ยงขอบคุณ
อืม
เป็นเหมือนเขาดูกองหันว่าคว่ำแล้ว
ไม่มึงแล้วทุกคนไม่ได้วิ่งมานะทุกคนแบบหันไปพูดใส่กันว่าคว่ำแล้ว
คว่ำแล้วแล้วก็คือปะปีก็เห็นปะปีเป็นภาพสโลว์อย่างเงี้ยพี่เต้ค่อยๆเอนแล้วก็ ลงไป แล้วก็เลยหันไปคว่ำแล้วพี่เขาก็วิ่งกันไปหมดเลยพอวิ่งกันไปหมดแล้วกันก็เลยบอกว่าต่อไปเพราะปะปีอะจะฝึกก่อนกันคนต่อไปต่อจากปะปีก็คือกันกันก็เลยบอกคันว่างั้นกันขอเปลี่ยนเป็นคันเล็กได้ไหมครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
ไม่แต่ว่ามีคนบอกว่าสัตว์เลี้ยงพอปรับปีความแล้วก็
คว่ำแล้ว
ไปขอบคุณที่ได้กลับบ้านใช่ไหม
อ๋อ
ทุก
ปะ
คนขอบคุณหมดเลย
กูก็ขอบคุณหมดเลยเพราะว่าอีกวัน
ทุ กคนแบบ happy มาก
เพราะอีกวันอ่ะที่จริงอ่ะต้องเรียนต่ออีกนึง
อืม
อืม
ใช่แล้วก็พอ
เออคุณผู้ชายวันนั้นไม่ได้ไปบ้านคุณผู้ชายเลยอะ
อะไรนะฮะเออยังไม่เคยได้มาเลยเดี๋ยว
อ๋อคุณผู้ชาย
เออไปปาร์ตี้กันไหม
ไว้โอกาสหน้ามา
ไอ้กันได้ไปปะ
สัตว์เลี้ยงเพราะ เขาจะนัดที่วันนั้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ safe house เสร็จแล้วเขานัดไปปาร์ตี้ที่บ้านคุณผู้ชายกันนะใช่ปะ
อ๋อใช่มีโอมีภูวินแล้วก็มีมิกซ์ครับ
ภูวินด้วยเหรอ
ที่มา ใช่แต่คือมิกคือแบบเหมือนมาก็เหมือนไม่ได้มาเพราะว่าก็ขึ้นไปนอนก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เหมือนแบบว่าวันต่อไปเขามีงานเช้าอะไรเงี้ยก็เลยนั่งคุยกับภูวินแล้วก็ดีโออยู่สามคนข้างล่าง
เหรอคะ
แล้วอยากรู้ว่าสัตว์เลี้ยงคุยกับภูวินรู้เรื่องไหมเพราะว่าภูวินอภิว่าคล้ายๆปื้มที่แบบมีความแบบเนินๆนึงที่สัตว์เลี้ยงจะคุยกับคนเนินๆยากเข้าใจปะ
ค่ะ
กันก็คุยปะคุยปะอยู่ในบ้านก็คุยกับครูวินนะ
ก็คุยนะ
คุยนะเออ
ก็คุยได้ทุกคน
เดี๋ยวก่อนไอ้นีโอมันอยู่ในไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวเออจะได้ออกเพื่อให้ ทุกคนจะได้ดึงนีโอขึ้นมา
เออจะไปแล้วเหรอ
เอออย่าลืมดูกระหายเหล้าด้วยนะ
เกรงใจไม่ใช่อะไรกลัวแบบว่า กลัวจะแบบไอ้นี่หรือเปล่า
คุณผู้ชายดูกระหายเหล้าจบยัง
กลัวจะแบบอะไร
ตอนนี้ก็คือทุกคนแท็ก
ไม่รู้
หลายคนลุกอยู่
ผมยังไม่ได้สระเลย
ไหนไหนมีใครอยู่บ้างขอดูหน่อยอ๋อมันดูไม่ได้ว่ะ
ใช่อะ
English please ฮ่าฮ่า
มีดะนีโออยู่ปะเดี๋ยวขอลองดูก่อนเดี๋ยวเอองั้นขอบคุณมากนะ
ใช่
ครับ
ขอบคุณ
ได้ครับไว้
ใช่บ๊าย
เอิร์ธ
เจอกันครับ
บายนะเดี๋ยวช่วยขายมือถือให้นะ
ได้
พี่เตไปไหน
Thank you thank you บ๊ายบาย
ได้ครับบ๊ายบายครับ happy happy
โอเค
อืม
เออกดออกเลยออกออกเลยกดกากบาทเลย
ดิฟแอ
พี่โอ
นะโอเค
โอเค
ครับ
จะได้เข้าไหนลองดูนีโอซิ
เพื่อนวันนี้
กดได้ปะ
คุยกับพี่เอ็กซ์แล้ว วันนี้คุยกับพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์เล่าให้ฟังว่าตอนที่แฟนโทเปีย
อืม
มึงไปกินข้าวกับพวกกับบิวกินด้วยเหรอพี่เอ็กซ์บอกอ๋อเขา
ได้ไปกินกับ
รู้จักกับบิวกิน
ไอ้แบงค์อะไรเงี้ย
เหรอแล้วทำไมถึงเออกูตอนนั้นกูอยู่ไหนวะ
ไม่รู้กูหิวแล้วกูก็เดินเดินเล่นๆอยู่แล้วกูก็เจอ บาราบอมเจอใครไม่รู้แล้วกูก็เขาก็ถามว่ากินไหม กูก็บอกว่า หิวพอดีก็เลยไป
จริงไหมเนี่ย
ไม่แล้วกูไปคนเดียวเลยกูไปคนเดียวเลยอ่ะ
แล้ว มีเจนมี คนเดียวเลยนะ
เออเอ้าคุณเอ็กซ์อยู่เหรอ
นี่ไง <laughs> ผมอยู่นี่อย่านินทา
ไหนนีโออ่ะหาไม่เจออ่ะ
นี่โอนี่
เดี๋ยวขอ search นีโอ ไหนอ่ะ มันไม่อยู่
บอส คิดถึงบอสครับไม่ได้กินข้าวกับบอสเลย
บอสครับสวัสดีครับ
เอ็กซ์เห็นนีโอเปล่าผม
เดี๋ยวนี้ บอส
เออ
สัตว์เลี้ยงพี่อยากใส่หน้าแบบสัตว์เลี้ยงบ้างทำไงอ่ะ
หาดิ
มึงอยากใส่เหรอ
แต่ส่งตอนนี้ให้ไม่ได้อะพี่เตต้อง พี่เตมีฟิลเตอร์อะไรบ้างตอนนี้
อ๋ออ๋อเห็นแล้ว น้ำตาอ๋อไม่นี่
ฉันอยากใส่ฟิลเตอร์มาก
โอเค
<laughs> กูว่าเนี่ยซีตัวนี้เหมาะกับมึงสุดเลย
อันนี้เหรอ
ใช่ มึงชอบรูป
มึงว่า work มั้ย
มึงชอบรูปที่เป็น rose ที่กู tag ไปปะกูชอบรูปนั้นของมึงมากเลยกูอยากเก็บไว้ Happy Birthday
มึงไม่ต้องเก็บมึงรีบปล่อยมันไปซะ
จะไปบ้านสัตว์เลี้ยงนะวันไหนดี
วันไหน โอ้โห
ผมมีคนเดียวก็พอแล้วเพื่อนกูไม่ไหวหรอก อันนี้ เอ้ยทำไมกูใช้ฟิลเตอร์ไม่ได้
หานีโอไม่เจออ่ะ
แต่นีโอมัน เป็นคนหัวไวมากเลยนะมึงได้ฟังเพลงที่นีโอร้องปะ
โอ้กูชอบมากสระอิงของมัน แม่งมาทุก โอ้โหแต่ละคน ทุกคนดึงนีโอได้ปะผมดึงไม่ได้ปะ
ดีโอ
มันอยู่จริงปะเนี่ย
แล้วเพื่อนจะไป fan meet วันไหนนะที่มีกูไปแล้วกูเพิ่ง
อ๋อ AS เหรอ
ใช่
เออเราไปด้วยกันหมดปะ
ร้อง ใช่สามคนร้องเพลงอะไรดี
มี
เก็บความรู้สึกเก่ง
อยากร้องเพลงอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
กูว่าเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนนะ พวกมึงก็แบบไม่เคยขัดอะไรกูสักอย่างเลย
กูชอบเห็น แอบทำอย่าให้มันเห็นนะครับสัตว์เลี้ยงอย่าให้มันเห็นว่าเรา
กูเห็น
<laughs> อืมต่อ
ไม่เจออ่ะงั้นปล่อยมันไปแล้วกันนะ
อืม เดี๋ยวจะไปตุยต่อละ
เออจะไปตุยแล้วเหมือนกัน
นี่คือแล้วนี่คือไข้ลดแล้วปะ ไม่แต่ว่าของกูอ่ะพอกูไปหาหมอหลังด้วยหมอเขาบอกถ้าหลังมันอักเสบอยู่อ่ะพอยิ่งฉีดเนี่ยมันจะอักเสบไปทั่วร่างเลย
ไม่มีละ เอาเหรอ
มันเลยทำให้ยิ่งปวดมากขึ้นกว่าเดิม
ถ้ามันเต้เสียงเต้ไปเล่นเกมอะไรเหรอถึงเป็นเนี่ยแล้วก็เต้
เต้ เก็บของเต้ย้ายบ้านเพราะเต้จะนี่ไงเต้จะย้ายบ้านที่ทำบ้านใหม่เต้ก็เก็บของทั้งวันก่อนมาแล้วก็ปวดหลังอยู่แล้วแล้วพอไปเด้งเกมเล่นเด้งลูกบอลอ่ะเขาบอกว่าพอมันตึงมากอยู่แล้วจากการแบบเหมือนเราใช้เยอะแล้วพอไปเด้งลูกบอลมันก็เลยฉีกขาดเลย แล้วเต้ก็เต้นท่าลิซ่าด้วยไงมันก็ยิ่งฉีกขาดใหญ่เลย
อะไรฉีกค่ะ
อืมแล้ววันสุดท้ายตอนเต้เก็บของ
อะไรนะครับ
แล้วเต้เก็บของกันตลกมากที่เต้แบบย่อตัวแบบหลังตรงเพื่อไปหยิบของข้างล่าง
แต่เจ็บจริงๆแต่ตอนนี้เริ่มเนี่ยตอนก็ยาแก้ปวดอะไรมันก็ดีขึ้น
อืม
โอเคแล้วก็วันเกิดนะเดี๋ยวช่วยกันหานะเดี๋ยวปะปี คนเดียวไม่ไหว
อุ้ย
ไม่
เนี่ยนี่โอมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยดีโอเฮียอะไรโอ้ยดีโออะไรล่ะ
เจนนี่
<laughs>
คือว่าตอนแรกก็นึกว่าอะไรรู้ป่ะก็นึกว่าแบบกดหรือกด request ผิดคนวะทำไมมันภาพมันเอ้ยแล้วพอเห็นสายอันเนี้ยรู้เลยว่าเจนนี่ปาหนันแน่
<laughs> เธอ
เธอเป็นไรอ่ะ
ฉันพูดเยอะแล้วฉันจะออกอ่ะ
ๆอย่าให้พี่เจนนี่พูดเยอะนะครับเขาพูดแล้วเขาเหมือนแบบ จะออก
จะออกอ่ะ
ตลอดเวลา
ทำไมออกอะ
จริงเหรอ
เขาไปตรวจไอ้นี่กรดไหลย้อน
เหรอเราเหรอครับ
พี่เจนนี่ค้างอ่ะ
พี่เจนนี่เป็นกรดไหลย้อนเหรอ
อุ้ยชีวิต อุ้ย
เธอ เธอมีรีบมีหลานให้ฉันนะฉันแก่โรคภัยถามหาแล้ว
เธอ ตอนเนี้ยภาพเธอภาพเนี้ยคนดู90,000กว่านะ
อะไรที่อยู่ตรงจมูก
เธอ
นี่
แล้วเธอ request มาฉันละคิดโอ๊ยกูจะกดรับดีไหมวะอีเหี้ย
เธอไม่สบายเหรอ
ฉันไปตรวจกรดไหลย้อนมาฉันเป็นกรดไหลย้อน แบบหนักๆมาแบบ
ชนิด
ปีกว่าจะ 2 ปีแล้วอะแล้วมันไม่หายสักทีจนมันต้องส่องกล้องแล้วมันส่องกล้องไปกระเพาะแล้วมันก็เห็นแผลในกระเพาะแล้วก็มันเห็นเชื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยให้ยากินก็ให้ยากินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนอาการมันแบบมันทรงๆอ่ะอาการมันยังแบบเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยถึงขั้นใช้อันเนี้ยวิธีการสุดท้ายคือสอดกล้องผ่านจมูกลงคอแล้วก็ลงไปที่ท้อง
ย้อน
แล้วก็ทิ้งไว้24ชั่วโมงเพื่อให้ตรวจเช็คการทำงานของแบบลำไส้ของแบบกระเพาะอาหารหูรูดอะไรอย่างเงี้ยว่ามันแบบ
อืม
ว่ามัน เป็นแบบ กรดไหลย้อนจริงไหมหรือว่าเป็นแบบขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เจนนี่กินกล้วยดิบยัง หรือกล้วยดิบเอาไป
เฮ้ยทำไมต้องกินกล้วยดิบอ่ะ
เอาก็กดเลยเอาให้กินกล้วยดิบปะ
หรอ
บ้าเหรอจริงปะเนี่ย
แม่หนูเป็นก็กินกล้วยดิบตอนนี้แม่ดีขึ้น
เอ้าพี่เจนนี่ไม่น่าไปเลยน่ากินกล้วยดิบ
เมื่อแล้วกู
ไม่เป็นผงกล้วยดิบเป็นผงกล้วยดิบพี่เจนนี่มันดีกับ
แล้วก็คือพอลง story อันนี้แรกก็คืออรรถพันธ์ก็คือมาเลยจ้าโทรมาเลยจ้า
เดี๋ยวสั่งไปให้แต่โอนเงินมาด้วยนะ
เฮ้ยเป็นแบบอาหารเยี่ยมเอ้ยเป็นของเยี่ยมไม่ได้หรอ
เหมือนตอนที่หลอกขายกล้องอ่ะ
แล้วตอนกันโทรไปอ่ะ ตอนเอ้ยนี่ก็เริ่มชินแล้วนะตอนกันโทรไปก็คือพูดมากไม่ได้พูดมากแล้วจะอ้วกพูดอยู่แล้วไง อย่างเงี้ย
แต่งั้นแสดงว่าพี่เจนนี่
ก็ เหรอ
กินอะไรแซ่บๆไม่ได้แล้วป่ะของเผ็ดๆอ่ะ
เออเขาให้งดของเผ็ดของรสจัดของมันของทุกอย่างแต่ฉันก็แบบ
โอ้โห
พองดมาสักพักหนึ่งฉันก็อดใจไม่ไหวอะอีดอกมึงเข้าใจไหม
ใช่มันอดใจยากเนอะเราเป็นสายแซ่บอ่ะ
กระเทยใต้อะเข้าใจไหมอะมันก็คิดถึงคั่วกลิ้งอะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เมื่อตอนกลางวันไม่เป็นเลย
เออมัน เออ <laughs> ก็คือพอฉันถ่ายรายการเสร็จอะพอออกจากไลฟ์ปุ๊บอะก็คือไปหาหมอเลยที่หมอนัดบ่าย 3ไง
อ๋อเหรอ
อ๋อ อันนี้จริงๆไม่ได้เดี๋ยวจะซื้อกล้วยดิบออร์แกนิกให้จริงนะเดี๋ยวให้แม่สั่งเผื่อแล้วเดี๋ยวเอาไปให้
มึงคิดว่า กูเลี้ยงทามากอจิเหรออีดอก
จริง
<laughs>
ได้เดี๋ยวส่งไปให้ ไปกับวันเกิดแล้วกัน
เออสภาพอะ
เออเออพักผ่อนเถอะพี่เจนนี่
เออได
อืม้
ยินดีกับเธอด้วยนะ4 ขวบแล้ว
โอเคโอเค ค่ะ
เออ
แนนนี่ ขวบแล้วคะแนนนี่อ่ะ
90แล้วจ้ะ
โอเคค่ะอยู่อีกไม่นานแล้วเนาะ
เออ <laughs> รีบมีหลานนะอยากเห็นหลานก่อนไปเอ้ย
เดี๋ยวเต้ทำคลอดให้
เจ๊งเรียบร้อยกูว่าเจ๊งลูกกูหัวหลุด
<laughs> โอเค เอ้ยอรรถพันธ์ไปแล้วอะ
ไปแล้วหนึ่ง
แตกหนึ่ง
บ๊ายบาย
ไปตาม ไปตามมันมากลับมาก่อนเจอกันนะเธอ
บาย
นะครับ
บ๊ายบาย